เช็คเลย อุ้มรักปาฏิหาริย์ กับเรตติ้งตอนแรกได้ไป ลงจอตอนแรก ก็พบความน่ารักมาเต็มกระเป๋า สำหรับอุ้มรักปาฏิหาริย์ ผลงานละครค่ำศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เรื่องล่าสุดของช่องเจ็ดสี ที่นำแสดงโดยสองดาวรุ่ง โดนัทภัทรพลไทยและเมเหมธัญวี รวมทั้งหนูน้อย น้องมาตาหรือเด็กหญิงมาตาลินป้องศรี โดยสำหรับเรตติ้ง อี พี แรก ทำได้ไปไม่มากไม่น้อยที่ สามจุดหนึ่ง สำหรับอุ้มรักปาฏิหาริย์ สร้างจากบทประพันธ์ของส้มผักบทโทรทัศน์โดยพิมธนา กำกับการแสดงโดยปัญญาชุ่มฤทธิ์ กับเรื่องราวของอติรุธหรือพีม โดนัทภัทรพลไทย ซูเปอร์สตาร์หนุ่ม ที่ปิดหัวใจกลายเป็นคนเย็นชา เพราะความรักในอดีต จนกระทั่งเขาได้พบกับแตงหวาน น้องมาตามาตาลิน ลูกสาวพระแพง เมเหมธัญวี อดีตคนรักที่ตัดขาดกันไปเมื่อห้าปีก่อน ทำให้พิมพ์ทั้งตื่นเต้นดีใจและตกใจ เขาพยายามพิสูจน์ว่าแตงหวานคือลูกของเขา แม้พระแพงจะปฏิเสธไม่ยอมรับ เพราะพระแพงเองก็เจ็บปวดกับความรักครั้งนั้นเช่นกัน ทิฐิที่เกิดขึ้นในใจ จะถูกปาฏิหาริย์แห่งรักที่มี ทลาย จนทำให้ครอบครัวกลับมาพร้อมหน้ากันได้หรือไม่ ติดตามชม อุ้มรักปาฏิหาริย์ทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เจ็ด เอช ดี